สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมได้นำรูปหล่อหลวงปู่พิมพาวัดหนองตะงู อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์อีกนะครับมาให้ชมกัน รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ รูปหล่อรุ่นแรกนี้ ได้แยกออกเป็นทั้งหมดนะครับ เจ็ดพิมพ์นะครับ รูปหล่อรุ่นแรกนะครับอันนี้เป็น พิมพ์ C นะครับ รุ่นนี้นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ C นะครับ จะดูกันที่ก้นพระนะครับ อุดฝากิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับฝากิ่งตอนนี้คุยกันด้านหน้านะครับ นี่นะครับเป็นรูปหล่อนะครับรุ่นแรกปียี่สิบนะครับ รุ่นแรกปียี่สิบนี้มีหลายพิมพ์นะครับที่แยกออกมานะครับ ให้ดูที่ก้นพระอย่างเดียวนะครับ ฝาอุดกิ่งนะครับ ฝาอุดกิ่งจะไม่มีตัวอักขระยันต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่มีอุดฝากิ่งที่มีอักขระยันต์มีแค่รุ่นเดียวนะครับที่ออก ทางวัดจิกลาดนะครับเป็นปียี่สิบเช่นกันนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับจะมองเห็น ยาขัดนะครับแดงๆนะครับพิมพ์ C นะครับรุ่นนี้นะครับองค์นี้ด้วย เป็นพิมพ์ C นะครับ แยกออกมีทั้งหมดนะครับ เจ็ดพิมพ์นะครับ พิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C พิมพ์ E พิมพ์ F แล้วก็ออกวัดจิกลาดนะครับ นี่ครับก้นพระนะครับนี่สังเกตเลยนะครับ ฝากิ่งนะครับ จะไม่มีอักขระยันต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ และดูรอยนะครับรอยเจียรอยขัดนะครับ หรือรอยตะไบนะครับ นี่ครับ จะใช้เจียใช้ขัดและตบรอยตะไบถูนะครับ ให้สังเกตที่รอยนะครับนี่ครับและฝาอุดกิ่งนะครับจะใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ ตำแหน่งจะไม่ตรงกันเช่นกันครับ แยกออกเป็นทั้งหมดเจ็ดพิมพ์นะครับ ที่ก้นพระนะครับถ้าของวัดจิกลาดนะครับจะมีอักขระยันต์นะครับอยู่สามตัวนะครับ นอกนั้นไม่ใช่นะครับนี่เป็นพิมพ์ C นะครับ ขอบคุณครับที่มาเยี่ยมชมครับ